มาแล้ว สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับสาวระวังเพราะน้ำ
อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป โอ้ยคุณเด่นตัดไผ่นะวันนี้
โอ้ยโอ้ย
อย่ามั่วดิ คุณเด่นตัดไผ่ไม่ต้องยุ่งครับ
อันนี้มาตัดไฟกัน
โอ้โหไม่ต้องพูด
โอ้
ไม่ต้องพูด
โอ้ย
มาแล้วอุ้ย
นัก
นักเรียนจะเอาไปทำเข้าค่ายลูกเสือ เข้าค่ายวันไหนคอมเมนต์มาใครกดใจกดแชร์ขอให้มีแต่ความดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ โรงเรียนวัดสุทธินะครับ ครูเด่น เอฟ ซี นะครับ สุทธิ เอฟ ซี ฝากติดตามครูเด่นด้วยนะ ลงเฟซติดตามเฟซลง TikTok ติดตาม TikTok
เป็นไงอ่ะครับเป็นไง
ครูเด่นกำลังจะลงมาแล้วนะครับตอนนี้
วันนี้มาลง
มาแล้วมาแล้วเมื่อวานก็มาเอาวันนี้ก็มาเอาครับ ผม
มีแมลงกินแน่นะ
โอ้ย โอ้ย ใจเย็นแม่คุณเด่นลงมาแล้ว
เป็นไง
มีคนกดใจคลิปคุณเด่นด้วย ครับลงมาแล้ว
ครับนี่ครับนักตีไผ่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ ไม้ไผ่นะครับ มาแล้ว กำลังยกไม้ไผ่นะครับ มาแล้ว
ไปข้างหลังเห็นเพื่อน
ครับไปครับ ไปนะครับนะครับเพื่อนแต่ละคนนะ เดินนิ้วโป้งนะ ไปเดินไป ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เตครับ อันนี้ปองคุณครับอันนี้เปาครับอันนี้ยอครับ อันนี้ธันวาครับอันนี้เบสครับ อันนี้มอสฮะ
ไหนไหนไหนใคร
มาแล้ว
ลูกเสือ ฉันยังไม่เชื่อเธอคือลูกเสือ
สำรอง
ฉันจำกฎได้ในท่องและให้ฉันฟังลอง
บอกพี่ได้ไหมน้อง
เสื้อวายุ สองคนเธอมาจากเขมรเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหตอนนี้เพลงเขมรกำลังฮิตเลยร้องได้ไหม
นะครับ
อ้าวไหนหนึ่งสองสาม
จำเลยจำรัวขาเรื่องตรงเรื่องตรงเรื่องตรงเรื่องใหม่
เฮ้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 ยะ
สามสองมือตรงนี้น้ำมวยมันเมียดีอ่อนมีบนมวยแดง
เฮ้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 ยะ วันนี้ยินดี ที่เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดี ที่เราได้มาพบกัน ยินดียินดี มาเถิดนาเข้ามา ร่วมสนุก โปรดเปลื้องความทุกข์
พี่ฟ้ามันบอกมันไม่เอาแล้วมันหิวน้ำ เขาจะมาหิวอะไรนะ หน้าหาครูออยเลย สระผมหน่อยสระผมหน่อยอะ โอ้ยขนมไม่เปื้อนเลยลูกไปหาคุณก็ไป
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลูกเสือเข้าค่ายนะครับ ก็จะพาทำกับข้าวหุงข้าว เดี๋ยวเราจะ จำลองการเอาชีวิตรอดในป่าจะพาหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่นะอ่าดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาข้าวใส่เข้าไปก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ เราจะหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่เหมือนเราเข้าป่าแล้วเอาชีวิตรอดชีวิตรอดในป่านะเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำครับ อ่าอ่าถือไว้ให้ดีๆถือไว้ถือไว้ก่อน เติมน้ำเข้าไป ครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูการหุงข้าว ในกระบอกไม้ไผ่ อ่า
น้ำหมด
ถือไว้ก่อนครับ ถือไว้ โอเคนะครับเติมน้ำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะปิดฝา เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป นะครับ ขางที่เตาไฟตามมาครับมาตามมา
จะต้องดูกอ
ในเตาไฟตอนนี้เราก็ก่อไฟลุกแรงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ อ่าทำเตาให้เรียบร้อยแล้วก็ เอาข้าวไปหุงนะเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมใหม่เดี๋ยวเจอกัน
สาม
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนเข้าค่ายลูกเสือแล้วก็จำลองการเอาชีวิตรอดในป่าจะทำกับข้าว วันนี้เราจะตุ๋นไข่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ ใส่ลงไปครับ อ่า มาชมกันครับอ่ะหลบก่อนให้กล้องดูหน่อยวิ่งมามาชมใกล้ๆดิ นี่ครับด้านในครับอ่ะส่งลงไปเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็จะไปขังที่เตาไฟรอชมตอนสุกแล้วนะครับ แล้วมาชิมด้วยกัน แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ อ่ะสวัสดีครับเมนูต่อไปชื่อว่าหลามปลากระป๋องนี่นะครับมาดูครับหลามปลากระป๋องในกระบอกไม้ไผ่นะครับเราก็จะใส่ปลากระป๋องแล้วก็เครื่องปรุงใส่หมูสับเข้าไปด้วยเสร็จแล้วก็จะไปย่างไฟให้มันสุกรอชมนะครับไปครับบ๊ายบายครับ
มาแล้ว ไม่เห็น ไม่เห็น
อ๋อวินยังไม่ตอบเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
ไม่ตาม
โอเคมาเดี๋ยวชมกันเลยวินตามมา นี่เห็นไหม เขาบอกสามอันเนี่ยก็จะมี หุงข้าว
มันยังไม่ได้กดเลย
แล้วก็มีทำกับข้าวอยู่สองอย่างอันนี้เตานี้ก็เป็นหุงข้าวเช็ดน้ำเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แล้วรอชมตอนจบครับบ๊ายบายครับเอาดูไข่เจียวลอยฟ้าเหรอ ฮึบ
พอใช่ไหมครับ
เนี่ยเสร็จแล้วยังไงอาจารย์มาใส่เร็ว
เฮ้ย สวยเลย
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วเด็กๆก็รอทานแล้วนะครับมีสามเมนูนะไฮไลท์เลยนะครับเราทำกับข้าวหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่เดี๋ยวมาดูเมนูแรกกันก่อนเลยหนึ่งสองสามว้า
ว้าว
วอันนี้คือไข่ตุ๋นนะในกระบอกไม้ไผ่โอ้โหเปิดมานี่กลิ่นหอม หิวเลย อ่ะอันที่สองมาดูซิคืออะไรเอ่ย
ข้าวข้าว
นี่ไง ข้าวสวยของเราร้อนๆขาวๆน่ากินจังเลยอันที่สามอันสุดท้ายกับข้าวของเรา
ปลากระป๋อง
ปึ๊บ
ว้า
ว้าวนี่
ว
หลามปลากระป๋องในกระบอกไม้ไผ่พวกเราอยากกินยัง ตบมือหน่อย โอเคบ๊ายบาย
เด่นเอาข้าวอีกครับ
เอาข้าวอีกเหรอ อร่อยใช่ไหม
อะไร
อ่าเดี๋ยวตักข้าวให้ตักข้าวให้โอเค มา ตักข้าวให้ก้าวก่อนข้าวในกระดอกกระบอกไม้ไผ่ ขาวขาวหอมหอมโอ้โหคนร้อนๆ
ผู้เด่นครับ
ปึ๊บเอาอีกเอาอีกอร่อยอร่อย กินเยอะๆ
ร้อน
โอ้โห
ไปตั้งใจ
ขอบคุณครับ ครับโอ้กินให้อร่อยนะอ่า
ไม่ต้องดึงแล้วพอไปเลย ดึงดิ ดึง โอ้โห สองสาม
อ่าตอนนี้
คนหนึ่ง
ฐานลูกเสือผจญภัยตอนบ่ายนะครับเรากำลังจะข้ามกำแพงข้ามภูเขา
เอาไอ้บอสเอาไอ้บอสเจ๋งเอาไอ้บอส
ทีละคน
เอาเอาเอานิ้วเอานิ้ว
นะใครไม่กล้าก็
เอานิ้วมา
รออยู่ข้างล่างติวเตอร์ลงได้ไหม
เอานิ้วมา เจ๋ง
สู้ๆติวเตอร์ทำได้อยู่แล้วเก่งมากลงมา
ก็เอา
แล้วขึ้นไปได้ยังไงอ้าวเมื่อกี้ขึ้นมาจากฝั่งไหน
ทางนี้อะครู
ฝั่งนี้จะลงฝั่งนู้นใช่ไหม ลงไปฝั่งไหน ครูจะให้ลงข้ามนู้นใช่ไหม ลงฝั่งนี้โอเคอ่าเดี๋ยวครูช่วยรับเหยียบเอาขาข้ามมามือจับ โอเคอ่าโอเคเหยียบไว้ โอเคอย่าตดใส่หน้าครูนะ อ่าเฮ้ยเหยียบเหยียบนี่เหยียบนี่เออลงมา จ้าช้าๆเยี่ยมมาก ช้า เออหาให้เจอ โอเคช้าๆนี่ เยี่ยมมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อ่ะอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโอเคเย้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 
เฮ้
เย้ เอาข้ามมาผจญภัยตอนบ่ายครับ ช้าๆทีละคน
ไอ้ก้าเร็ว เร็ว มามาไอ้เชฟ มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
น้ำมันเหลือไหมเนี่ย <laughs> เออค่อยๆเท อ่านิกไหนได้เท่าไหร่แล้ว โอ้โหจะเต็มไหมเนี่ย ฐานที่ห้าบัวลอยไข่หวานเห็นชื่อฐานแล้วนึกถึงขนมหวานเลยหิวเลยอ่าเด็กๆตอนนี้กำลังลำเลียงน้ำ ใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ เอามาเทใส่ท่อให้ได้ โอ้โหจะเต็มไหมเนี่ยท่อรั่วด้วยเอาปิดไว้ เอาปิดเอามือปิดไว้เอามือปิดไว้ อ๋อโอ้โหไหนดูสิ
ผู้เด็ดอาบน้ำไหม
เออเป็นไงสนุกไหมเนี่ย
ผู้เด็ดอาบน้ำไหม
โอ้เปียกหมดเลยใช่ไหม นาวเขาให้เทลงใส่ท่อนะไม่ใช่เทลงใส่หัวเพื่อนนะ เออ ครับ ครับเดี๋ยวอาบครับ เร็ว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  สู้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  เทลงไป เยี่ยมมาก โอ้โหกลุ่มนี้สามัคคีรวดเร็ว นะครับสามัคคีรวดเร็วทันใจ เทลงไป โอเคเทใส่หัวเพื่อน <laughs> เออ เอาวิ่ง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 เอาวิ่ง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 เอาไปแล้วครับไปแล้วครับอ้อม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 เอาวิ่ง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 เอาเร็วเร็วส่งต่อส่งต่อส่งต่อ ส่งต่อส่งต่อ เร็ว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 เอาวิ่ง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 ไปแล้วครับไปแล้วครับเอา อ้อมกระป๋องแป้งเอารีบวิ่งไปรีบวิ่งไปเร็ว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 ส่งต่อส่งต่อส่งต่อ อ้าวอสกะ go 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 เร็ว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  เอาไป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 เร็ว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  ไม่แดงเลยอ่ะ
มันสีเขียว
อ๋อมันไม่มันไม่เป็นสีแดงครูเฟิร์สต้องซื้อสีแดงแดงมาแล้วเนี่ย แดงไหมอ๋อแดงแล้วแดงแล้ว
เจ้าไบร์ทอยู่หมู่พี่หวานไหมคะ
ฟังนกหวีด อะไร พร้อมอ่ะไปยืนไปยืนจะพาใครไปยืนอยู่หน้าเขา พร้อม หนึ่ง เอากินเลือกใครอ่ะ กินเลือกใคร ติวเตอร์เลือกใครติวเตอร์เลือกใคร เลือกใครอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอฟังนกหวีด กางเกงกระลุกตูดหวาน เอาแบมือไว้กูยังไม่บอกติวเตอร์ทาไปหรอก
แป๊บนึงกิจกรรมเดินทางไกลครับผมอ่าเตื้อเดินได้เลยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องด้วยครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับสู้ไหม โอ้ไหวไหม ไหวนะครับอ่าไปด่านแรกเลยฐานแรกครับ ลองในหมู่ดูสมาชิกในกลุ่มด้วยนะ ไป
รองหัวหน้าหมู่ไม้ หน้าหลังโอเคไหมคะอ่าฐานนี้เป็นฐาน ฐานอะไรรู้ไหม คำปฏิญาณและกฎของลูกเสือสำรอง อ่าถามก่อนทบทวน คำปฏิญาณมีกี่ข้อครับ
พระมหากษัตริย์
อ่าข้อสอง
ข้อสองข้าจะ แตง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 
ไหวไหม
ไหว
เหนื่อยไหมกิต อ่า เออมีไปเดินไปเลย ครับออนิวกับติวเตอร์ไหวไหมครับ
ไม่ไหว
โอ้ยังไหวนะ อสกะ ไหวไหม
ไม่ไหวครับ
โอ้ ไหวไหว
หนูก็ไม่ไหว
โอ้อ่าเดิน ไปเลยตามทางไปเรื่อยๆ
ไม้แขนหักขาหักเนี่ย มีเรามีอุปกรณ์ของตัวเองก็คือผ้าพันคอถอดผ้าพันคอออกมาค่ะ จับคู่กัน จับคู่กัน อ่าเอาผ้าพันคอออกมา
อันหนึ่งอันที่สองตาตาแรกอร่อยอันสอง
อ่าต่อไป หลับตาอ้าปาก หลับตาอ้าปากลูก
จากเริ่มร้อยอ่ะ ครูผมยังจำได้เลยปีเก่าที่ครูแกล้งผมอ่ะ ที่ใช้ฐานชิมรสอ่ะตอนตอนแรกฐานชิมรสของคุณนิวอ่ะแต่ตอนตอนแรกคุณเด่นผมว่าจะให้ขนม แต่แต่ไม่ได้ค่ะ อร่อย อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
ใช่อร่อย
อ้าว มันคืออะไรอ่ะ
ไม่บอก ไม่บอกค่ะครูกินเองค่ะอร่อย
อร่อยเหรอ อร่อย อร่อย
คุณรู้ ครู ไม่ได้เมื่อกี้คุณรู้
อะไร
อ่ามันตาล
ฮะ
มีมันตาลด้วยไม่มี
น้ำตา มีอะไร
มี
มีอะไรนะ
มีมีน้ำตาล
มันตา
มันไม่มีน้ำตาล
บรรยากาศการเดินทางไกลนะครับ เราก็จะเดินผ่าน เส้นทาง ข้างโรงเรียน ลัดเลาะมาตามทุ่งนาครับ นะ แต่ถนนก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดี ด้านหลังเราก็จะเห็นวิวทุ่งนา พร้อมกับทางรถไฟความเร็วสูงที่กำลังสร้าง นะครับ นี่เลย ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเดินทางมาแล้วครับ กลุ่มแรกครับ อ้าวไหวหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้เราก็ มาเก็บภาพบรรยากาศอัดวิดีโอไปฝาก นักเรียนนะ พ่อแม่นะให้ดูโอ้ยังไหวครับชูสองนิ้วยังไหวยังไหวนะครับ นะน้องก้าวไหวไหมครับ อ๋อไหวนะครับกินเต็มที่เลยอร่อยมากอ่ะเดินไหว ยังไหวนะ อ่าเดินอ่าเดินเลยโอเค โอ้เสบียงเต็มกระเป๋าเลยขนมน้ำเพียบ นะ เดินไปเรื่อยๆเลย จะไปเจอฐานหมูเด้งครูเฟิร์สรออยู่
ผู้ชายนั่งลง
เก้า
เอาผู้หญิงมาเร็ว
น้ำน้ำ
มาดู
น้ำ น้ำไปฝั่งนู้น
มา อยู่ตรงไหนก็ได้ คนสูงอยู่ข้างหลังมา ดู นับหนึ่งถึง โอเคไหมคะ
หนึ่งสองสาม
พร้อมยัง
พร้อม
อ้าว หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม สี่
สี่ห้าอ้าวปิดเอากลับไปนั่ง
เมนมานะ
อ้าวเดี๋ยวจะถามก่อน
เฮ้ยถือถุงอ่ะ
มีของทั้งหมดกี่อย่าง
ผัดกันถือโอเคไหมเมนห้า
มีห้าอย่าง
พี่กันไก่อย่าพูด
เออเพื่อนบอกมีกรรไกร
มีเจ็ดสอ
เอาทำไมถึงลืมวะ
งมีคอน
อยู่ตรงนี้ขยับมา
โอ้ น้องมันไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
คุณเทนน้องไม่ไหวแล้ว
อ่ะจำกลับไปตอบที่ โรงเรียนอ้าวทั้งหมดยืน
เจ๊จะมา